สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับ ฝนตกลิ้นครับพี่น้องเนาะตกตั้งเมื่อคืนครับน่าจะมีพายุเข้าแล้วครับผมถ้าตกแบบนี้ครับ เอาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องกับ ที่ได้เกริ่นไว้ครับพี่น้องเนาะครับผม เลขของ ธูปครับผมเลขธูปผีนางรำครับพี่น้องเนาะ ที่ว่า ลูกชายพ่อบินเดียวเนี่ยครับผมเพิ่นไปจุดเพิ่นไปของงวดว่างหันก็ได้36ครับผมแล้วก็ ที่เว้าไว้เพิ่นว่าเพิ่นจะให้3งวดครับผมเพิ่นจะให้โชค3งวด ครับ นี่ก็จะเป็นงวดที่2นะครับผมครับงวดที่2ครับหลังจากที่เพิ่น ลื้อศาลนะครับพี่น้องเนาะครับนางรำเพิ่นก็ตกลงไป ครับอยู่ ไฮ่นาล่ะครับผมครับที่ได้คุยกันกับพ่อบินเดียวตั้งแต่ คลิปก่อนๆครับพี่น้องเนาะครับเอาคลิปนี้ก็จุดมาแล้วเด้อครับผม1 สิงหาคม 67 พิจารณาเบิง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อบินเดียวครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขธูปนางรำกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผม
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดียวครับผม
ครับผม
ครับเอาพ่อ มาตามต่อเลขธูปนางรำเด้อพ่อบาดนี้
<laughs>
ครับ เป็นยังไงพ่อ มื้อนี้บ่พ่อไปมา
ไปมามื้อตะกี้เนี่ย
ครับ พาลูกชายไป
แม่นไปมื้อนี้เป็นวันปล่อยผีปล่อยสางวันพุธ
โอ้ครับผม
ก็เลยไปเลี้ยงไปเกียเขาแล้วก็ขอเขามา
ครับ ตะวันไปกันหลายบ่พอ
ไปกันเอ้าเช้านี้ก็บ่เป็น12 12คน
ครับ
จะซุ้มเดียวบัดนี้ละ
ครับผม
<laughs> ตระกูลเดียวกัน
ครับ
อยากไปเห็นโดยตาคือกันแล้ว
เพิ่นสิให้3งวดติพอ
ให้3งวด
บ่หันงวดแรกโอ้เสียดาย
3งวด4งวดนึงเขาได้เขาก็ขอไปเรื่อยๆเขาไปเลี้ยงไปเกียเพิ่นได้อยากได้กินมันก็สิให้เขาคือเก่านะ
ครับผม
เฮ็ดห้องให้ไหมเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ไหมเขาเลี้ยงอุดมสมบูรณ์มันก็นั่น มันมีคุณกับเฮาก็มีคุณกับเพิ่นมันก็ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันก็ไปนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าผีว่าสางว่าคนละกันดีนำกันก็ต้องดี เอาพร้อมยังบัดนี้
ครับพ่อ
พร้อมแล้วก็ เที่ยวก้อนนี่เนาะที่ว่าไปยกศาลยกหยังให้มันเป็น793เนาะ แม่น
793
แม่นละงวดก่อนนั่นที่ไปตั้งศาล งวดนี้คือไปเลี้ยงไปเจียวันพุธประจำงวด1 สิงหา
ครับ
จุดมื้อเช้านี่ได้943
943
7 7 เดี๋ยวก่อนนี่ลงมาเป็น4เนาะ
ครับ ครับพ่อ
793เอ้ย7เป็น4 943
943
ตัดเอาบนล่าง
ครับผม 94 93 43ครับผม ครับ
คิดว่างวดนี้สองคู่นี่ต้องโดนคู่ใดคู่หนึ่งจนได้ละ
ครับ
สามตัวนี่ ก็โดนสามตัวก็โดนสองตัวโบราณกับบนก็ต้องถือยังไงก็ต้องถือ้
โอ้ถ้าได สามตัวก็ดีนะพ่อ
ได้สามตัวก็ดีเลยแล้ว
แม่น คือว่าหัน336เลยบ่พ่อ
แม่นว่างั้น336เพราะว่าครั้งเดียวเด้ เขาจุดธูปครั้งเดียวนี่เขาจุดสองครั้งเด้
โอ้ จุดมือไปมือนั่น
จุดมือไปยกศาลกับมือนี่
ครับ
คือมือเลี้ยง มือสังเวยเพิ่น
ครับ อันโอ้เสียดายเนาะบ่ได้ถ่ายรูปมาจะเฮ็ดหน้าปก
ก็จังว่า มันก็ฝนตกลิ้นน้ำก็จังว่าน้ำ
ครับ
ทางไปมันก็รถจอดอยู่ไกลก็อยู่พากันย่างข้ามน้ำเด้
บ่หมายถึงถ่ายโทรศัพท์นะพ่อ
พอก็ครับตั้งแต่ธุระก็มีแต่เด็กน้อยแล้วไทย
ครับ เขาส่งมาให้ได้บ่พ่อ ไอ้ที่เฮ็ดหน้าปก
โอ้ยจักละเด้อบัดนี้เขาบ่มันเข้างานกันเบิดระหวัง
อืม
เอาเที่ยวนาก่อนจะค่อยเฮ็ดปกงามๆเที่ยวนี้ค่อยพุกสามตัวไปก่อน
ครับ ครับพ่อ
<laughs>
เอาครับพี่น้องเนาะ เลข ธูปครับพี่น้องเนาะเลขธูปนางรำเด้อครับผม ครับ943ครับ ตัดเลน94 93แล้วก็43ครับผม ครับ เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะให้ไปเรื่อยๆแล้วครับผมครับ เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณพ่อบินเดียวครับผมครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับโชคมันไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับเลข ผีนางรำครับพี่น้องเนาะครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับในงวดวันที่1 สิงหาคม 67ครับ ก็เพิ่นก็ไปจุด สองรอบครับผมครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นให้ครับพี่น้องเนาะเลข ที่ว่า เพิ่นไปเอาตั้งแต่ มือเพิ่นไปตั้งศาลครับผมครับมื้อนี้เป็นมือเลี้ยงเด้อครับพี่น้องเป็นมือเลี้ยง ครับ เปิดโชว์เปิดลาภครับพี่น้องเนาะเพื่อ ได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับ943ครับผมเลขธูป943ครับ แล้วก็ ตัดเลนเด้อครับพี่น้องตัดเลนนำครับ94 93 43ครับผม94 93 43ครับ เบิ่งเป็น แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับ สำหรับ เลขอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว เก่ามาเชียร์จะมานำเสนอครับผมโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น เลขของ เซียนหนองคายครับผม อาจารย์ชายแดนครับ แล้วก็ อีกหลายๆเซียนครับผมที่เพิ่นจะมาให้เป็นโค้งสุดท้ายครับ หรือว่าเลขพ่อหลองครับผมพ่อหลองมักตัวใดเน้นตัวใดครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับ1 สิงหาคม 67 แนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังที่นำเชียร์เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ก็ขอให้ เป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผมไม่ว่าจะเป็น3ตัวตรง2ตัวบนล่างตรงๆครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ